ใช่อะไรนะฮะข้าวขาหมูคาเกียฮะ
คาบุกิ
อ๋อคาบูกินะครับครับผม
ใช่ก็คือทาง Uniqlo เนี่ยเขาออกแบบลวดลายให้ดูแบบเป็นลายน้อยๆแต่ว่ามีเอกลักษณ์ชัดเจนของตัวเอง
อ่าชอบไหมชอบไหม
ชอบสไตล์เลยชอบความเป็นเอกลักษณ์
เดี๋ยวซื้อให้อีกห้าตัวเลยใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ใช่ไหม ขอหน่อยขอหน่อยนะฮะอ่าสองหนุ่มอยากพูดเลยเชิญฮะ
ไปกัน
รอเล่นรอเล่นอ่าน้องปอนน้องปอน
อ่าครับของผมก็จะเป็นเสื้อแนวของ Surprise New York เอ่ออันนี้ก็จะเป็นอ่ามาจากคอลเลคชันของ
อ่า
Mob MoMA นะฮะอ่าก็เป็น Museum of Modern Art
ครับ อ่า
อ่าซึ่งซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เรียนสถาปัตย์มา
ครับ
ก็จะต้องมีทั้งเรื่องของศิลปะด้วย ซึ่งอันนี้ศิลปะที่ดึงมาใช้ในคอลเลคชันชุดนี้เป็นแบบแนว
ครับ
pop art
อ่า
อ่าซึ่งเราก็มีความชอบอยู่แล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ก็รอดอ่ะ
ไอ้สามคนไอ้สามคนที่อยู่นี่ขาวขาวดำขาวขาวดำชอบผู้ชายใส่เสื้อยืดสีประมาณไหน
ยังไงก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวชอบแบบ ลายเรียบๆไม่หวือหวามากแต่ว่าใส่แล้วไม่เบื่อใส่อะไรก็ได้
อ่า
อย่างนี้เรียบไหม
แต่ว่าแบบเป็นเอกลักษณ์แบบนี้อย่างนี้
อ่านี่นี่นี่
อ๋อ
สายดูมาแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้แต่ตรงนี้มาไม่ถึงนะฮะโดยช่าง
ไม่แต่สำหรับผู้หญิงอาจจะต้องแบบอาจจะมีลวดลายเหมือนดอกไม้หรืออะไรแบบนี้ให้ดูแบบเออเป็นความเป็นผู้หญิงนิดนึง
อ๋อ
สีสันก็ได้ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้นะฮะมีคนเลือกเสื้อผ้าให้บ้างไหมฮะ
เลือกเองค่ะส่วนใหญ่เลือกเอง
ครับผมนะฮะติดตายครับผม น้องกวาง
ค่ะก็กวางจะเลือกที่ลวดลายค่ะชอบเป็นลวดลายการ์ตูนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยเพราะว่า
ครับ อ่า อ๋อเพราะเราเป็นคนแบบชอบการ์ตูนอะไรอย่างนี้แล้วด้วยเนาะนะฮะอ่ะแต่ละคนก็มีวิธีการเลือกเอ่อเสื้อผ้าแตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับบางคนอาจจะเลือกจากลวดลายนะครับต้องเป็นลายที่เราชอบสีของเสื้อนะฮะอย่างผู้ชายก็ขาวเทาดำนะครับเนื้อผ้าก็สำคัญเหมือนกันนะฮะใส่สบายก็จะได้เปรียบนะครับแล้วก็ทรงของเสื้อความกว้างความยาวนะครับที่พอดีกับตัวเรานั่นเองในฐานะที่ น้องๆพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นวัยรุ่นนะฮะก็มักจะใส่เสื้อยืดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับบอกได้ไหมว่าเสื้อยืด ยู ที เนี่ยมีความแตกต่างกับเสื้อยืดอย่างอื่นยังไงบ้าง คุณปอนก่อนเลยฮะ ครับผม
แรกสุดเลยคือเสื้อยืดยู
ครับ
ที เนี่ยอ่ะอย่างที่ตะกี้น้องกวางบอกว่ามันมีเรื่องของเอ่อ
ครับ
การเลือกลายอ่ะคือการเลือกลายของเขาผมว่า taste เขาดีมาก
แล้วก็ในแต่ละช่วงเนี่ยเขาก็จะปรับให้ตรงกับแฟชั่นในช่วงนั้นๆ
อ่าครับผมเสียงหนูนี่น่ารักตลอดเวลาเลยนะ นะฮะ น้องคิมค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า Uniqlo เนี่ยเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นถูกไหมคะ
ครับ
ก็อย่างคอลเลคชันเนี่ย เอ่อลายต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องราวของมันชอบตรงนี้แหละไม่ใช่แบบว่าเป็นลายอะไรก็ได้แต่ว่าเนี่ยมันถ่ายทอดศิลปะของวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะเห็นแล้วรู้ว่าเอ้ยมันคือญี่ปุ่น
ครับ อ่า เนอะ
เออมีความหมาย
พูดตอบได้ดีมากนะผมมือนิดนึงนะฮะ คำถามสุดท้าย